เผยข่าวลือสเปค Redmi Note 13 Pro Plus ใช้หน้าจอโค้ง พร้อมกล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซล มีข้อมูลว่า Redmi เตรียมที่จะเปิดตัว Redmi Note สิบสาม Series สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่เร็วๆนี้ครับ โดยบางรายงานระบุว่าอาจจะเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ที่ประเทศจีนครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม รุ่นคือ Redmi Note สิบสาม Redmi Note สิบสาม Pro และ Redmi Note สิบสาม Pro Plus ล่าสุดทาง Digital Chat Station ก็เผยสเปคหลักบางส่วนของตัวท็อปสุดในตระกูล อย่าง Redmi Note สิบสาม Pro Plus ออกมาแล้วครับ หากดูใน Redmi Note สิบสอง Series จะมีเพียง Note สิบสอง Pro Plus ที่จะใช้กล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซล ซึ่งตามที่ Digital Chat Station เผยมาล่าสุด Note สิบสาม Pro Plus ก็จะได้ใช้กล้องหลัง สองร้อย ล้านพิกเซลเช่นกันครับ โดยจะรองรับฟีเจอร์ สี่ เท่า In Sensor Zoom และให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และหน้าจอแสดงผลรุ่นนี้จะเป็นแบบโค้งรุ่นแรกของตระกูลนี้ ความละเอียด หนึ่งจุด ห้า เค รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สำหรับสเปคอื่นของ Redmi Note สิบสาม Pro Plus ยังไม่ได้เผยออกมานะครับ ส่วนรุ่นน้องทั้ง Note สิบสาม และ Note สิบสาม Pro จะใช้หน้าจอเป็นแบบแบนครับ